ครับผม
บ นะครับเซียนปาตานนะหวัดดีเซียนปาตาน
อ่ะ สวัสดีครับผม
เออปล่อยเลขเด็ด
อ่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องเอฟ
อันนั้นผู้ใดนอนอยู่หัน
ซี ทุกคนทุกคนนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม
มาร่วมน้ำหมู่ว่าหัน อ่ะมาร่วมพี่น้องเอฟ ซี
ครับสิพาพี่
มาหลวมน้ำมู
เอา
น้องครับมาเบิงสรุปนะครับ
เขาจะกำน้ำมู
ฟันธง
เนาะตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนา
สวัสดีครับอ่า
สอง
ครับผม
เซียนนาดีครับผม
คู่ เน้นเน้น
อ่าส่วนนี้ส่วนนี้ก็เป็นแอดเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับ เอามื้อนี้
สิบหก
มาสรุปซีอาจารย์ดัง
กรกฎาคมห้าหก
นะครับโค้งสุดท้ายกับหวยลาวพัฒนานะครับ ว่ามือแรงนี่สองทุ่มครึ่งทางซีอาจารย์นี่จะคัดเน้นให้สุดๆเด้อพี่น้องงวดนี้ รับรองว่า มีเฮกันพี่น้องพี่ครับผมอ่ะก็มาติดตามว่าให้เลขาหรือเลขแขนนะพี่น้อง
ไม่ไม่
เซียนปาตานเป็นคนเขียนสรุปกันเอาครับเขาว่าเริ่มต้นกันได้ครับพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
แต้มครับ
หกหก
อ่าอ้
สาม
ครับผม
าวเก้าแปดพา
สวัสดีครับเป้าแหลม
เห็นเห็นกันบ่
รวยครับ
ครับสวัสดี
ครับพี่น้อง
ครับครับสวัสดี
ครับผมครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องเอฟ
เอฟ ซี
ซี สำหรับมื้อนี้ก็มากันเนาะครับเนาะครบทุกทุกอาจารย์ครับผม
เอามื้อนี้มาโดย มาโดยที่ไว้นัดหมายเนาะ
บ่
ครับผม
ครับทุกทุกอาจารย์สวัสดีพี่น้อง
อ๋อ
เอฟ ซีทุกทุกคนนะครับเนาะ
จะมาสรุปที่อาจารย์
เออ
อาจารย์ดังหวยลาวพัฒนากัน
ลาวพัฒนาเนาะ
พอแต้ม
ครับผม
ครับ
ครับพี่น้อง
ครับสวัสดี
ผมครับผม
เส้นหน้าดี
ครับพ่อเก่าแปดครับเอากล้องยับออกน้อยพอเห็นครับ
ครับมันบ่เห็นหน้าเพิ่นบ่อยาก
ครับผม
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้วมา
ครับผม
ผม
ครับผม
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืม
ครับสวัสดีครับผมครับผม
ไปไหนมาไหนก่อนนี่
โอ้ยตั้งใจมาสรุปตัวเลขแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละ
ครับสวัสดีครับเอฟ
ครับผม
ซี ครับ
โง่ตายฮะ <laughs> ไปผิดทางแล้วนี่โอ้ยพี่น้องเลย
เอาไอ้ที่เราเบิ่งน้ำกันเนาะ
คือบ่เห็นเจ้าของสินี่
เอาพี่น้อง เอฟ ซีครับผม
สรุปเลข
หล่อปะ
ลาวพัฒนา
หล่อ
สี่อาจารย์เนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ละเรียกเข้ายังไงเขา
บนสี่อาจารย์นั่นสิบเอ็ดอาจารย์มันทั้งเบิดนะนะครับที่ที่ทรงโอ้นั่นที่น้ำครูบาอาจารย์ที่พระเตรียมในประมาณเป็นสิบเอ็ดสำนักนะครับเนาะ
มาเบิ่งกันพี่น้อง
เอาครับมาเริ่มต้นได้พี่น้อง เอฟ ซี
บ้าวแหลม
ครับผม
เล่มนี้ที่แรกเอาตะเล็กวิ่งลงเป็นแถวเลย
ครับ
เอาตะเล็กวิ่งก่อน
ครับผม
กับตะเล็กวิ่งลงแถวเลยบ่
วิ่ง วิ่ง แมนเอาเอาจากหนึ่งหอด
เอา
หอด
เอาอยู่น้ำข่อยเนาะเพราะว่ามันอยู่ครบสิบเอ็ด
ครับครับ มันครบทุกอาจารย์
สิบเอ็ดอาจารย์
ครับแต่ว่าเฮาเฮาเขียนเลขหนึ่งหอดหอดเลขศูนย์ก่อน
เออเอา
ครับผม
เอาเลขวิ่งก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เหรอเฮายังค่อย
ครับ
เออเออ
มาเป็นคัด
เออเออเอาเขียนยาวมาเลย
ตัวใดบ่มีก็
กสิกร
ตัดออก
เดี๋ยวจะศูนย์ลงไปหนึ่งก็ได้
สองสามสี่ห้า
กสิกร
เจ็ดแปด
กสิกรไทย
เนาะ
เอาครับบัดนี้เอาวิ่งหนึ่งมาก่อนหมู่อาจารย์ได้แล้วเปิดมาทุกอาจารย์นะครับวิ่งหนึ่ง
เอาเส้นป้าตาลก่อน
ครับมีเลขวิ่งเด้อพี่น้อง
เลขวิ่ง
เด็กวิ่งหนึ่ง
เอาเส้น เอาของน้ำผมมันมันจะครบ
เออเอาเอาน้ำน้ำพอนั่นน่ะเบิ้ง
เออ เอาเอาเอาของอันอาจารย์เอมันเนี่ย
อาจารย์เอ๋
อาจารย์เอ
เดี๋ยวผมหากัน
สอง
มันจะเป็นสิบสองเลยบัดเนี่ย
หนึ่ง
ครับ
ขอประทานอภัยเด้อพี่น้อง
อันนี้ของอาจารย์เอ๋ครับ
เอา
ครับผมของอาจารย์เอ๋
วิ่งสี่ตัวเดียว
วิ่งสิเอาเอาหาวิ่งหนึ่งกันมีจักอาจารย์เริ่มทีเลขหนึ่งก่อน
ครับ
เอาสี่เอาสี่
สี่ไปก่อน
บ่
ก่อนก็ได้
บ่เลขหนึ่งก่อนมาเดี๋ยว
บ่ บ่ไอ้
ว่าติ๊กไว้เถอะ
มันเออติ๊กไว้แล้ว
เดี๋ยว
ที่ไว้
อืมอันนี้เส้นปาตานศูนย์กับเก้า
ศูนย์กับเก้า
เซียนหนองคายสามกับเก้า
สามกับเก้า อ่ะพี่น้องมาเบิ่งเลขวิ่งเนาะครับเนาะ
เซียนนาดี หนึ่งกับศูนย์
หนึ่งกับศูนย์
ปูศูนย์เจ็ดหนึ่งกับสอง หนุ่มสวนยางเก้ากับสาม ปูโคราชหกกับสาม เซียนคนริมทางเจ็ดกับแปด
นี่เด้อพี่น้อง
วันนี้ล่างนี่เก้ากับแปดอีก
ล่างเก้ากับแปด
เซียนพี่ไม้หกกับแปด ปู่สมหวังเจ็ดกับแปด
ปูสว่างกับปูขุนคนเดียวกันเด้อพี่น้อง
พอแต้มแปดกับเก้า
อ่าพอแต้มกับปูศูนย์แปดนี่คือกัน คนเดียวกัน
พ่อแหล่นอนหน้าศูนย์กับหนึ่ง
ครับ เบิดแล้วมันบ่บัดนี้
นุ่มส่วนยางเขาอยู่ไหน โอ้นุ่มสวนยางเก้ากับสามเอาแล้วเนาะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เก้ากับสามหมดแล้ว
เออ ครบแล้วครบแล้ว
ขออนุญาตด้วย
เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือ
ขัดตัวเด่นเนาะ
อ่าคัด คัดเลขวิ่ง
คัดเลขวิ่งอันนี้
จ่าเลขวิ่งที่ชนนะครับที่วิ่งที่ชนกันนะครับตัวใดมาแห้งกโมนะครับกะอยู่ในหันนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะคัดสรรออกมาอีกรอบหนึ่ง
เป็นยัง
นะครับที่นี่มา
ออก
ว่าจะมีแปดกับเก้าที่มาแห้งที่สุดนะครับรองมากคือหนึ่งสามกับศูนย์นะครับ
เอาคัดออกมา
เอาที่นี่คัดออกมา
แปดกับเก้านี่คือตัวเด่นเลยนี่มันบ่
ครับ
ครับ
เอาไว้พี่ก็ได้ตัว
เลขวิ่งนะครับเนาะวิ่งเด่นเด่นเด่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
แต่เก้าก็ไปซื้อตัวนี้รถซื้อตัวเลขของมันเลย
โอเค
เขียนต่อกันไปเลยนี่ต่อจากนี้ต่อจากนี้เออ ตัวเด่น
ลาวพัฒนา
เออยังกันดอกยังค่อยไง
ศูนย์หนึ่งสาม ตัวร่อง อ่า หกกับเจ็ดเบาละเนาะมันหน่อย
ครับเอาสิหาหาตัว
ครับ
หาตัว
ครับ อ่ามีสิทธิ์ตัวนี่มีสิทธิ์โปเชะตัวนี้
เอาเด่นเด่นพี่น้อง ตัวร่องสำคัญมาเลยตัวนี้
แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเต็มเต็มนะตัวนี้
สาม ตัวร่องก็ไม่ได้ขี่ลายได้พี่น้องครับ
วันนี้
เดี๋ยวเราจะมาคัดตัวล่าง
ครับ
วันนี้งวดที่ผ่านมานี่คือปูศูนย์เจ็ดแล้วเข้าตัวกลับเนาะ
ครับผม
เลขปูศูนย์เจ็ดเข้าเด้
อาทิตย์ติดเก่ามาทับแปด
เอาแปดเด็กเรามีแปดหนึ่ง
เอาไว้เส้นนี้แล้ว
เออ แปดสอง แปดสาม
ยี่สิบตัวละยี่สิบบาท
เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เออมีเท่านั้นละ
บัดนี้เอา
บัดนี้เสี้ยนหน้าดี หนึ่งเก้า
ติดกันเนาะ
พลิกหัวมันนะ
จิกไว้เออจิกไว้หั่น
สอง
บ่อันเดียวนะ
เอาเดี๋ยวก่อน
อืม หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
สองเก้า สองแปด ตัวกันเอาเก้าศูนย์เก้าแปดเอาว่าเก้าศูนย์เก้าแปด ตัวกันมัน บ่เนาะ
ตัวกันบ่ล่ะครับ
อืม
เอาแต่ตัวนี่ล่ะ
บ่ดีไหม
บ่เอาไว้ซะก่อนสุดกันเราต้องไว้นั่นยึดกล้องยึดกล้องกันไป
อ๋อเขาเขียนได้
อันนี้
บ่
บ่
เอ้ยยึดไปซะก่อนก็ได้
เสี้ยนปลาตาลเนาะ
เจ็ดนาทีคือหยุด คือเจ็ดนาที
ครับไปเรื่อยๆได้พี่น้องไปเรื่อยๆได้ครับผม
อืมไปเรื่อยๆ เอาเสี้ยนปลาตาลเสี้ยนปลาตาล
เบิ่งไปนำกันเลยพี่น้อง
หนึ่งแปดสองแปดสามแปด
หนึ่งแปดสองแปด สามแปด
หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า
หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า
เสี้ยนหนองคาย
ครับกำลังจับคู่ให้พี่ให้น้องเราเบิ่ง
สามแปดสามเก้า
สามแปดสามเก้า
เด้อครับ รอบนี้ บ่แม่นให้เบิ่งครับเอาไปซื้อพร้อมครับ
สี่แปดสี่เก้าบ่มีเห็นบ่
สี่ ครับ
สองแปดสองเก้า
สองแปดสองเก้าสองแปด สองเก้า
เออกลับกันพร้อมกลับพร้อมเด้อ เอฟ ซี เด้อ วันนี้ หนุ่มสวนยาง เก้าหนึ่งเก้าสอง
เก้าหนึ่ง เก้าสอง
ปานคัดเลือกผู้แทนบัด
เก้าหกเก้าเจ็ดเบาเนาะเอาติดเก้า เด่นเก้าเด้
เดี๋ยวครับพักไว้ก่อนคันคัน
อืม
เอาเอาเอาซุมสุดเด่นๆก่อนคัดคัดเบิ่งให้เบิดก่อน
วันนี้เรียกปูโคราชนี่จะมีสามแปด
ผู้โคราชมีสามแปดเขียนขีดเออ
อืมเพิ่มเข้าไปสามแปด ตัวส้นมันส้น
ครับตัวชน
เซียนคนริมทาง
ว่า
แปดหนึ่งแปดสอง
แปดหนึ่งแปดสอง
อืม
บ่
เก้าหนึ่งเก้าสอง
เข้าทางกันเนาะบัดนี้เนาะ
เก้าหนึ่งเก้าสอง
บานนี้ล่างเพิ่นให้มาแปดสาม
แปดสาม
เก้าสาม
เก้าสาม
เซียนพี่ไม้ ตัวกัน แปดสาม
แปดสาม
โอ้แปดสามก็มาแห้งเด้อ ปู่สมหวัง เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าสี่บ่มีเนาะ
ครับ
บนล่างตัวละยี่สิบบาท
เออ ของพ่อแต้มเอาเลยบ่ยังนี่เนาะ
ครับวัฒนาครับ
แปดสาม
แปดสาม
เอาหนึ่งแปดสองแปดสามแปด
หนึ่งแปด สองแปด
สามแปด
สามแปด
หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า
หนึ่งเก้า สองเก้าสามเก้า
คือลงตัวแข่งกันได้เสมอตัวแต่นี้ไหม
ของพ่อแหล่นอนหน้าเด่นหนึ่งติดหนึ่ง ติดหนึ่งก็มีเก้าหนึ่งแปดหนึ่ง
เก้าเก้าหนึ่งแปดหนึ่ง
เออ เออเพิ่มเข้าไปตัวเด่นแต่ว่าจับคู่บ่บ่มี กับมีหนึ่งติดหนึ่งกันบ่
ครับ
เบิดเท่านี้ เบิดแล้ว สิบสองอาจารย์ สิบสองสำนักแต่ว่ามาสรุปกัน ที่มีตัวตนคือสี่อาจารย์เนาะแถวเนาะ
ครับ
ครับผม
เออเอา
ที่มีตัวตนเห็นหน้ากันจะๆนะครับ
อืม เอาใครสรุปก็สรุปก่อนเนาะ
มี
บ่จะเอาลงตัวเลขก่อนครับ
ครับลงตัวเลข
มีเก้าหนึ่ง
ลงตัวเลขก่อน
ครับ เด่นสุดเอา
อ่าเดินสุดเด่นเด่นเรียกจับคู่อ่า
เดี๋ยวจับคู่เด่นๆมี เก้าหนึ่ง
อ่าเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าสอง
เก้าสอง
แปดสาม
แปดสาม
คือบ่เขียนเอาตัวตัวตรง
อ่ะ
บ่เขียนเอาหนึ่งเก้า
เด่น เด่นสามคู่
หนึ่งเก้าสองเก้าสิ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นกลับเอา
กลับออกบ่
ครับผม
เออ
เอาบัดนี้ เด่นเห็นเด่นแล้วก็ขีดแต้มสี
ครับ
อ่ะแต้มสีตัวเด่น เด่นสามคู่พี่น้อง เอฟ ซี จัดหนักกันรถพี่น้อง อ่าสำหรับคนทุนหน่อยก็เด่นได้
อันนี้ ร่องเป็นแปดเนาะ
บัดนี้ ตัวร่องเขียนลงบ่ต้องแต้มสี
ครับผม
นี่ครับมันจะทั้งหมดจะมีอยู่ ตามนี้แล้วพี่น้อง เอฟ ซี จะได้มองเห็นกันชัดเจน
อ๋อสีนี้ก็ได้
นะครับ
ครับ
อ่ะครับผม
มันนี้ แปดตัวร่องอันนี้ก็ตกกันไปตัว
ตัวรอง
อ่ะรอง
แม่น
ครับ
อืม
รองมีแปดหนึ่ง
อืม
แปดสอง แปดสาม
สองแปดสองเก้าบ่ได้ เงินบอกว่า
สุดตัวกันสองศูนย์
อืม
ตัวกัน
สามศูนย์
สองศูนย์กับสามศูนย์พอ
เอาสามศูนย์บ่เด่นบ่ หาคนนี้หาคะแนน
หาสำคัญอันนี้ก็หา
เจ้
ครับเห็นปะ
อ่ะสองศูนย์กับสามศูนย์
เออ
สิบบ่ต้องเอาใส่ดอกสิบมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี
ตัวบ่ออก
บ่บ่ใส่เอาสองศูนย์กับสาม
บ่ต้องใส่
อืม
ศูนย์ใส่
อ่ะสองศูนย์กับสามศูนย์
เออนั่นแหละ เออ
เท่านั้น
นั่นละบาน
อืม
ครับผมอ่ะ
ถือว่า
อ่ะพี่น้อง
เอาสรุปแล้ว
เบิ่งน้ำกันนะครับเนาะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่กำลังเบิ่งอยู่กับครับตัวเลขแนวทางเนาะเนาะครับกับการสรุปครับผมครับสี่อาจารย์นะครับเนาะในการสรุปครับพี่น้อง ครับ ตัวเด่นๆนะพี่น้องครับสำหรับเลขวิ่งมีแปดเก้าศูนย์ครับผมครับสำหรับตัวเด่นเลขจับคู่มีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามตัวรองมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามครับสำหรับตัวกันครับผมสองศูนย์ สามศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานทุกทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม
ครับตัวแม่บอกครับตัว
ครับพี่น้องเอฟ ซี อย่าลืมกลับตัวกันไว้น้ำเด้อพี่น้องครับผมครับบนล่างกลับตัวพร้อมครับผมครับขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยทุกคนทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเจอกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม